โรงเรียนบ้านตุงติง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ มีระยะทางห่างจากอำเภออมก๋อย 23 กิโลเมตร และมีระยะทางห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 228 กิโลเมตร โดยมีลักษณะสภาพของถนนลาดยาง ลูกรัง สลับดินแดง โรงเรียนบ้านตุงติงได้จัดบริการด้านการศึกษา 2 ที่ คือโรงเรียนบ้านตุงติง ซึ่งตั้งอยู่หมู่บ้านตุงติง และโรงเรียนบ้านตุงติง ห้องเรียนเคลื่อนที่บ้านน้ำมหินหลวง ซึ่งตั้งอยู่หมู่บ้านมหินหลวง โดยห่างจากหมู่บ้านตุงติง ประมาณ 5 กิโลเมตร ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านตุงติงมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 125 คน โดยที่นักเรียนร้อยละ 100 เป็นนักเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงโปร และมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน ผู้บริหาร 1 คน คือนางสาวณฐา อริยกานนท์ ปีการศึกษา 2568 นี้ โรงเรียนบ้านตุงติงได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย เรื่องการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เหตุผลและวัตถุประสงค์ที่โรงเรียนบ้านตุงติงได้เลือกทำโครงการนี้เพราะ 1 นักเรียนระดับช่วงชั้นที่ 1 มีความจำเป็นมากสำหรับการอ่านและเขียนภาษาไทยที่ถูกต้อง เพราะจะเป็นพื้นฐานของการศึกษาเรียนรู้วิชาอื่นๆ รวมทั้งเป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาเรียนรู้ในระดับช่วงชั้นที่สูงขึ้นไป 2. การอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ เป็นรูปแบบหรือวิธีการเรียนรู้ด้านการอ่านและเขียนภาษาไทยที่มีประสิทธิภาพดีมากวิธีการหนึ่ง เพราะเป็นการเชื่อมโยงทักษะการอ่านและการเขียน เป็นการเรียนรู้ที่เห็นโครงสร้างของคำ มีความสัมพันธ์ระหว่างเสียงและตัวอักษร สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการอ่านคำใหม่ได้อย่างมั่นใจ และเป็นการเรียนรู้ภาษาที่ยั่งยืน 3 สนองนโยบายของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ จากเหตุผลดังกล่าวขั้นต้น โรงเรียนบ้านตุงติง จึงเลือกทำโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย เรื่องการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2568 นี้ วิธีการดำเนินการของโครงการการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ ป.1 ถึง ป.3 โรงเรียนบ้านตุงติงมีดังต่อไปนี้ 1. แจกหนังสือแบบอ่านให้ครบตามจำนวนของนักเรียน จากนั้นทดสอบก่อนเรียน ด้วยการอ่าน 50 คำ เขียน 50 คำ โดยที่คำเหล่านั้นมาจากหนังสือแบบหัดอ่าน ทุกเล่ม ทุกบท เฉลี่ยบทละเท่าๆ กัน 2. ให้นักเรียนนำหนังสือกลับไปอ่านที่บ้าน แล้วมาอ่านให้คุณครูฟังโดยใช้เวลาว่าง เช่น ก่อนที่นักเรียนจะกลับบ้าน ประมาณ 1-2 หน้า หรือแล้วแต่พัฒนาการของนักเรียนแต่ละคน ซึ่งการอ่านจะใช้วิธีการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ เช่น สะอา คำว่าตา ให้อ่านว่า ตออาตา และอ่านบ่อยๆ เป็นประจำ พูดง่ายๆ คือเน้นย้ำซ้ำทวน สำหรับเนื้อหาของหนังสือแบบหัดอ่านชุดนี้ มีดังต่อไปนี้ คือจะเริ่มจากสะอาจนครบสะทั้ง 32 เสียง จากนั้นเป็นคำที่มีวรรณยุกต์ โดยเริ่มอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ จากนั้นเป็นคำที่มีหอหีบนำ จากนั้นเป็นคำที่ควบกล้ำ ต่อด้วยคำที่มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตราสะกด 3 ทดสอบหลังเรียน โดยการอ่าน 50 เขียน 50 คำ เหมือนเช่นเดียวกับทดสอบก่อนเรียน แล้วสรุปรายงานผลต่อไป สำหรับโรงเรียนบ้านตุงติง สรุปผลดังนี้ ร้อยละ 100 ของนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย มีคะแนนหลังเรียนเพิ่มขึ้นทุกคน ถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ
ตามข้าพเจ้าค่ะ ก อ ากา
ก อ ากา
ค อาคา
ค อาคา
ง อ างา